อ่า สวัสดีกันอีกครั้งนะฮะ กับเทส มากับ มาเจอกับ TesTGamER กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว Desperado นะฮะ อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ โอเค ตัวนี้เป็นลักษณะตัวปืนนะฮะ เรียกง่ายๆคือเป็นพวกสายปืนนั่นแหละ ถูกแล้ว <laughs> สายยิงไกลนะฮะ ระยะการยิงคือประมาณนี้ครับ อ่า เริ่มไกลแล้ว ก็ไกลพอสมควรนะฮะ โอเค มาท่าแรกกันก่อนเลยกันนะฮะ ท่าแรกครับ จับเป้าหมายติดตั้ง ที เอ็น ที นะฮะ ท่าแรกของ Desperado นะฮะ ท่าแรกคือจับอีกฝ่ายนะฮะ อืม บักคงกระพัน What the fuck โอเคนะนี่ครับ จับแล้วบุ้มนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญมันสามารถ ตอนนอนก็ยังได้นะฮะ เออ ตอนกระโดดอะ กระโดดไม่ได้นะฮะ กระโดดนี่กระโดดสองทีเลยนะฮะ โอเค อันแรกครับ ที แอนด์ ที นะฮะ อันที่สองครับ รีอะไรสักอย่างเนี่ย ขึ้นไปบนฟ้าแล้วยิงใส่พื้นนะฮะ ชึบ คล้ายๆอย่างนี้นะฮะ แต่สามารถควบคุมทิศทางได้เหมือนกันนะฮะ นี่ครับ ไปทางซ้าย ไปทางซ้ายครับ แล้วรู้สึกท่านี้ก็ ถ้าเกิดกระโดดแล้วก็ เออ ได้เหมือนกันครับ อืม กระโดดแล้วใช้ท่าได้เลย นะฮะ ท่าต่อ อันนี้ท่า เอ ดี นะฮะ อืม ไม่ต้องกด อันนี้ไม่ต้องกดครับ ไม่ต้องกด มันอัตโนมัติให้เองนะฮะ อ่า เพิ่มระยะหน่อย ยึบ เออ ได้เหมือนกันนะฮะ นี่ควบคุมควบคุมนะฮะ สังเกตมันจะยิงตรงเป้าที่เราเล็งเท่านั้นนะฮะ ตรงอื่นนี่ไม่โดนเลย อ่ะ สมมติ อ่ะ ใกล้ๆตรงเนี้ย ยังไม่โดนนะ ถ้าเราไม่เล็งกลางเป้านี่ก็ไม่โดนนะ โอเค ต่อไปนะฮะ ต่อชุดนะฮะ ต่อไปก็ชุดนะ เอ เอส ดี นะฮะ คือ หืม ทำให้ตัวแข็ง what เอิม นี่นะฮะ มันเป็นได้หลายรูปแบบครับ อันนี้แบบอยู่กับพื้นนะ ถ้าอยู่กับพื้นมันจะสาด สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ ประมาณนี้นะ ทำให้อีกฝ่าย ล้มนะฮะ โอเค กำลังจะล้มนะฮะ นี่กำลังจะล้ม ไม่ว่าจะซัดใกล้ขนาดไหนก็ตามนะฮะ มันก็ยังกำลังจะล้มนะฮะ อืม นี่ครับ ความสามารถพิเศษนะฮะ ต่อไปก็กระโดดนะฮะ กระโดดแล้วมันจะปุ๊บ สามร้อยหกสิบองศาเหมือนกันแต่สาดลงมานะฮะ เป็นแบบสาดลงมา คล้ายๆในสิบสองหาง ใครๆ ถ้าเกิดใครเล่นเกมสิบสองหางจะรู้จักตัวหนึ่งนะฮะ อะไรวะ ที่เป็นนกอะ อะไรวะ <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะลืมมาแล้ว คือมันจะสาดแบบนี้ลงมานะฮะ ชื่อมันไฟอะไรจะ เดี๋ยว อ๋อ โอเคครับ ต่อไปท่าสุดท้ายนะฮะ ท่านี้ก็กด ต้องกดนี้ต่อเนื่องนะฮะ ยิงกระสุนเจ็ดครั้งนะฮะ อ่ะ ถ้าเกิดไม่กดล่ะ มันก็แค่นัดเดียวนะฮะ ถ้ากดมันจะหนึ่งสองสามสี่ อ่ะนะฮะ คือระยะมันโจมตีมันก็นี่อันนี้ เดี๋ยวเจ็ดครั้งเหรอ แป๊บนะครับ หนึ่งสองสาม ไม่ทันครับ แป๊บหนึ่ง เอาใหม่ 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เออ เจ็ดครั้งพอดี มันยิงโป๊ะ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  สามารถคุมทิศทางได้เหมือนกันนะ สมมุติเรายิงจานเคด้านหน้า เปลี่ยนมายิงเจ้าสาว ไม่ใช่ยิงโซโลด้านหลังก็ยังได้นะฮะ ยิงด้านโซโล จึ๊บ เฮ้ย ต้องเร็วเหมือนกันนะ ไม่งั้น skill จะหลุด ยิงจานเคด้านหน้า ยิงกลับ อ้าว เฮ้ย ยิงจานเคด้านหน้าครับ กลับมายิง โอ้ มันต้องยิงแบบ อ่ะ เหมือนกันนะ นี่แบบนี้ แล้วแต่จะควบคุมไปทางไหนนะฮะ ต่อไป skill แบบตีนะฮะ ตี ต่อไปตี ต่อปี พูดผิดครับ ต่อไปตี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ แป๊บหนึ่ง ชึบ ลองกดต่อไปได้เรื่อยจนกว่าจานเคจะล้มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ มียิงกระโดดยิงด้วยนะฮะ อันนี้กด กดดีย้ำๆนะฮะ กดดีย้ำๆ กดดีย้ำๆนะฮะ นี่กดดีย้ำๆเลยนะ กดดีย้ำๆนะฮะ เออ ชึบ เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> ยืมเขามา <laughs> ยืมเขามา ไม่หรอก แค่ยืมเขามาเฉยๆ นี่ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ แป๊บนะฮะ อยู่ในนี้ไม่หนุก โอเค ตีทั้งหมดก็หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วอันนี้กดดีย้ำๆ ต่อไปกดดีหนึ่ง สอง สาม สี่ กด ก็ อืม ก็ใช้ได้อยู่นะ ต่อไป กระ กระโดดยิงนะ กระโดดยิง กระโดดยิง กระโดดยิงกดดีครับ กด ไม่ต้องดีค้างอะ กดดีธรรมดาพอ ถ้าดีค้างมัน มันจะเล็งก่อนยังไม่ยิง ถ้าคือกระโดดเตะ กดทีหนึ่งนะฮะ กระโดดตดทีหนึ่ง รู้สึกมันได้สองทีนะ แป๊บนึงนะ โอ้โห แป๊บนึงนะครับ เฮ้ย อยู่มันไม่เตะเว้ย เออ ประมาณนี้นะฮะ กระโดดเสร็จอะไรอีกเนาะ เออลืมบันทึกเว้ยเออบันทึก กระโดดตี อ๋อ กระโดดเรื่องกระโดดก็ กระโดดได้สองครั้งนะฮะ หนึ่งสอง โอเคกระโดดยิงได้นะวิ่ง เอาวิ่ง เออเดี๋ยวค่อยเอออันเนี้ย ถ้าเป็นอันนี้นะ ถ้าเกิดยิงธรรมดามันสามารถเปลี่ยนทิศทางการยิงได้เหมือนกันนะฮะ สมมุติว่าสามตัวฮึบ ยิงยิงแล้วหลบ เคาน์เตอร์ไม่มีเว้ย เออเคาน์เตอร์ไม่มีนะฮะ อ่ะเคาน์เตอร์มีไหม ชอบกันค้าง ไม่มีเคาน์เตอร์นะฮะ ไปก่อน ไม่มีเคาน์เตอร์นะฮะ อันนี้คือยิงอันนี้ยิงธรรมดานะปุ๊ก ปุ๊ก ปุ๊ก ยิง เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศทางได้นะฮะยิงก็หลบหลบหลบ นี่ประมาณนี้นะฮะ วิธีการเปลี่ยนทิศทางอย่างง่ายครับเราก็ กด D ยิงลูกศรซ้าย ซ้ายขวาลงล่างประมาณนี้นะฮะ อึ๊บอึ๊บ คล้ายๆอย่างนี้นะฮะอึ๊บอึ๊บอย่างนี้ก็ได้อึ๊บ กระสุนหมดทำไงหลายคนกด D แล้วเปลี่ยนกระสุนนะฮะ ถ้าเกิดประมาณเหลือ อ่ะหมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ยกด D ครั้งกด D ค้างมันก็ยิงต่อสิทำไงต่อวะกด S ค้างครับ จะเป็น reload การ reload กระสุนแบบเคล็ดลับนะฮะ ต่อไปวิ่ง วิ่งวิ่งยิงครับ ตุ่ม มันจะเอาแบบยิงกระเด็นไปหน่อยครับ เอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อืออะไรวะแค่นี้ ครึ่งเลือด นะฮะลักษณะการยิงของมันคือวิ่งเข้าไปปืนยิงนะฮะส่วน อันนี้คือกด D D ทีหนึ่งนะฮะส่วน D ค้างอ่ะ D ค้างจะกระโดดยิงนะฮะ D ค้างจะกระโดดยิงนะฮะ กดวิ่ง D ค้างนะฮะ กดวิ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เข้าใจแนวกระสุนมันกดวิ่ง D ค้าง กดวิ่ง D ค้างนะฮะกดวิ่ง D ค้างโอเคนะฮะ เหลือเหลืออะไรอีกอะ เหลืออะไรอีกอะ เออเหลืออะไรอีกอะแป๊บนึงนะฮะ ปุ่ม อืม ดี skill ตี ซ้ายขวาบนขึ้น เออเออมันมี trick ตัวนี้อยู่เออเดี๋ยวค่อยคิดแป๊บนึงนะฮะ อืม เหมือนเราขาดอะไรไปอย่าง รู้สึกปะ ยิง เออตีแล้ว อ๋อวิธีเตะโอเค วิธีเตะก็สอนไปแล้วนี่ แป๊บนึงนะฮะวิธีเตะ เนี่ยวิธีเตะ มันต้องเตะโดนหัวเหรอ ไม่เกี่ยวนี่ วิธีเตะ หนึ่ง อันนี้กดกดดีธรรมดากดดีทีหนึ่งนะมันจะเตะ รู้สึกมีคนเคยทำได้เตะประมาณสามครั้งบนหัวนะ ก็ หนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ หนึ่งสองเอ้า ไม่เกี่ยวเว้ย หนึ่งสองอ้าวกำหนึ่งสองเอ้าช่างเถอะ สำหรับคอมโบตัวนี้นะฮะ ก็ไม่เชิงว่าเป็นคอมโบนะฮะ บอกไม่เชิงเป็นคอมโบนะ มันส่วนใหญ่เป็นท่าแบบส่งเสริมมากกว่าท่าเนี่ยอันนี้คอมโบชัวร์ เออ เรื่องคอมโบตัวนี้ผมก็ไม่ทราบนะ ถ้าเกิดใครรู้ก็โอเค ช่วยบอกกันหน่อยก็ยังใครรู้ก็ บอกกันมั่ง หรือนี่คอมโบ หรือคือนี่คอมโบ คือรู้ เออช่างเถอะ โอเคลาจากด้วยท่าพิเศษแล้วกันนะฮะ เปิดก็รู้แล้วปึ๊บ อ่า บ๊ายบายเจอกัน part หน้านะฮะ แล้วเดี๋ยวเอาตัวอื่นมาเอารู้สึกจะเอา ชื่ออะไรวะ ทอยอะไรสักอย่างเนี่ย Destroyer เออน่าจะน่าจะใช่นะ เอออันนี้สำหรับแค่นี้ก็ขอบคุณครับ